เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะคุณผู้ชมคะยังคงเป็นควันหลงค่ะหลังจากศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะที่เกิดขึ้นและเป็นเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่หลังจากที่มีข่าวกลับไปกลับมาในเรื่องของการย้ายพรรคจนกระทั่งล่าสุดค่ะมีกระแสข่าวออกมาว่าทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าตนอาจจะวางมือทางการเมืองโดยรายงานข่าวนะคะระบุว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ภายหลังการแถลงข่าวว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าตนอาจจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากครอบครัวได้ขอเอาไว้เพราะอายุมากและเหนื่อยมามากแล้วอีกทั้งยังเดินทางตลอดแต่ยืนยันว่าจะช่วยพรรคหาเสียงซึ่งวันนี้ค่ะตนก็พอใจโดยเฉพาะการอภิปรายเรื่องบริษัทฟิลิปมอริสประเทศไทยจำกัดครอบครัวก็ชมกันทั้งบ้านอีกทั้งตนเล่นการเมืองมาถึงขนาดนี้สิ่งที่ปรารถนาที่สุดในชีวิตคือการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งก็ได้เป็นแล้วอย่างไรก็ตามนะคะการตัดสินใจครั้งนี้เอาตนไปสาบานก็ได้ว่าไม่ได้เป็นการจากความน้อยใจแต่อย่างใด ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงยังกล่าวต่อค่ะว่าวันนี้ไม่ว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคแต่หัวหน้าพรรคตัวจริงก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งตนขอยืนยันหัวเด็ดตีนขาดว่าก็จะไม่เป็นหัวหน้าพรรคนะคะและนายกรัฐมนตรีแต่ตนเห็นว่าผู้ที่เหมาะสมที่สุดคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแกนนำพรรคเพื่อไทยและน้องสาวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเพราะคุณสมบัติเทียบเคียงกับนายอภิสิทธิ์ได้โดยเฉพาะกับการประสบความสำเร็จทางธุรกิจและเชื่อว่าหากนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นแคนดิเดตนายกพันตำรวจโททักษิณค่ะก็จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ขณะที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์ของเรานะคะก็ได้ตรวจสอบไปทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงแล้วปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้จึงได้ติดต่อไปสอบถามกับนายสุชาติลายน้ำเงินสสลพบุรีพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นสสคนสนิทกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงซึ่งนายสุชาติก็ได้ยืนยันว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังไม่คิดทิ้งพรรคเพื่อไทยและยืนยันว่าการทำงานในการอภิปรายครั้งนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกับนายมิ่งขวัญก็ยังคงทำงานกันและร่วมมือกันเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับกระแสข่าวนะคะในเรื่องนี้ทางสำนักข่าวทีนิวส์ของเราก็จะพยายามเกาะติดและนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปค่ะและอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะก็เป็นการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติค่ะได้การชุมนุมนะคะครบรอบ 10 เดือนเหตุการณ์ราชประสงค์ 19 พฤษภาคม 2553 ซึ่งบรรยากาศการชุมนุมล่าสุดเป็นอย่างไรนั้นเราจะไปติดตามกับคุณจุฑารัตน์บุปผา ผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวทีนิวส์ของเราค่ะที่ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งในส่วนของคุณจุฑารัตน์นะคะผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวทีนิวส์ของเราก็เกาะติดการชุมนุมมาตั้งแต่เริ่มต้นค่ะและนอกจากนี้นะคะในส่วนของสำนักข่าวทีนิวส์ของเราก็ยังคงเกาะติดการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงตลอดเสมอมาค่ะในส่วนของการชุมนุมวันนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะไปติดตามบรรยากาศกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะในส่วนของบรรยากาศการชุมนุมแล้วเราจะไปดูกันนะคะที่ในส่วนของแกนนำคนเสื้อแดงค่ะเพราะว่าในส่วนของแกนนำคนเสื้อแดงนั้นก็มีการผลัดเปลี่ยนกันนะคะนำมวลชนในการที่จะอภิปรายในวันนี้ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก